ทางเข้าบ้านตรงนี้นี่น,นี่ที่เขาวนนะไทยเสนอทางหรือมานี่ถ้าถ้ามันแข็งถ้ามันติดลบลายๆมือมันสิแข็งคือนํำแข็งเลยรถขับขับรถเขามาเอาเมันจะต้องตักออกอพูดนะปวดแอวแท้แล้วเด้อบบอดพี่นอ้องเลย มันกำลังมันมันกำลังตักง่ายอยู่เป้าตักออก thank <laughs> you นี่ลับพี่น้องสายเหตุเป็นยังคอยจังซื้อรถโฟบินคอยเสียวไว้ครับทั้งสนามนี่แหละน่านักด้หนีว่าแม่นเ <laughs> บาเบามาตาลง <laughs> นู้ได้แหละตะเร่เพื่อพกกาเรินสุดอัดดมไหมอ De sätter ihop den lätt eller? Ja, jag vet det. är jävla plogjäveln som gör det här. Han, kan han inte bara? Nej, det gör han inte. Han skiter Han kör bara. Han bara kör rätt över. Det gör han hos alla. Jag sa att den är varm jag har på min Man ska ha bort den där.

พอตรวจแล้วอยากทู่เรียนะพากดมดมเองดมเองจะโตมิกเกีร์ถ้ามีถ้ามีเจ้าขมงไหมเกี่ยงแล้วทีนี้นานๆพ่อใหญ่จะช่วยคููทีมาทีพี่น้องปกติเลยนั่งวัวเห็ดได้นั่งเบื่อะไร